พระคาถาพญาปลาตะเพียนทอง สุดยอดพระคาถาที่มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่ตนเอง เมื่อสวดภาวนาเป็นประจำวันละเก้าจบ จะช่วยให้ชีวิตมีความสุขความสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรือง เป็นที่รักใคร่นับถือแก่มหาชนทั่วไป ค้าขายร่ำรวย ซื้อง่ายขายคล่อง มหาชนเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ หากท่านใดต้องการให้ทางช่องนำเสนอพระคาถาหรือบทสวดใด สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาเก้ารอบ อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัชชะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัชชะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัชชะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัชชะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัชชะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะสุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัจฉะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะสุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัจฉะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะสุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัจฉะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ อิติพุทธัสสะสุวรรณังวา รัตตังวา มะนีวา วัฏถังวา ปัจฉะตังวา สัพเพลาภา โภชนา เอหิเทวตา จิตตัง อาคัจฉันติ สวาหะ คำแนะนำในการสวด ก่อนที่ท่านจะเริ่มค้าขายหรือทำอะไรเกี่ยวกับเงินทอง ให้ท่านสวดพระคาถานี้ก่อนเก้าจบ ตั้งจิตให้เป็นกุศล หลังจากนั้นจึงจะเริ่มสวด จะช่วยให้ค้าขายคล่อง เงินทองไหลมาเทมา เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ สาธุ